อ่ะทุกคน ไปเที่ยวอุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างกันครับทุกคน ตอนนี้อยู่ตรงอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างแล้วครับ มีน้ำตกด้วยทุกคน น้ำตกตาดตาดลาดหรือเปล่าครับเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะ เดี๋ยวไปอุโมงค์ก่อนครับผม ถึงแล้วครับทุกคน อุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างครับผม นี่ครับ ปูเช็คอิน อุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างครับ ไปทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับผม ยินดีต้อนรับสู่อุโมงค์ เลี้ยวซ้ายนะครับทุกคน เลี้ยวซ้ายนะ ทางเข้านี่ ค่าเข้าหกสิบบาทนะครับทุกคนหกสิบบาทนะ
เออไปเลยไปเลยเดินกันเอง
ตรงนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์กันครับทุกคน เรื่องราวต่างๆนะ ระเบิดเหล็กระเบิดพลาสติก อุ้ยเดี๋ยวทุกคนตรงนี้น่าสนใจครับเดี๋ยวดูตรงตรงนี้ก่อนครับ ถังเก็บเงินอ๋อ อุ้ยของเก่าของเก่าชอบชอบ นี่สมัยก่อนเคยใช้อยู่นะทุกคนอันเนี้ยพวกวิทยุอันเนี้ย เคยใช้อยู่ครับตะเกียงก็เคยใช้นะ ไฟฉายก็เคยใช้ครับ ถังเก็บข้าวสารเหรอ เตารีดอันนี้ผมไม่เคยใช้นะแต่ว่าผมผมเคยเห็นอยู่นะ นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอาวุธหนักละ ลูกกระสุนน่าจะใช้การไม่ได้แล้วนะครับ พวกยาต่างๆเนาะ อ๋อชุดชุดเครื่องมือการแพทย์นี่นะตู้เนี้ย เครื่องมือผ่าตัดสมัยก่อน สะเก็ดระเบิดครับผม อันนี้ก็เป็นเงินสมัยก่อนนะครับ เหรียญเหรียญบาทไอเหรียญบาทใหญ่ทุกคนเหรียญบาทใหญ่อะ ผมทันใช้อยู่นะ เหรียญบาทใหญ่ครับ ไปทุกคนเข้าไปข้างในกันต่อครับผม นี่ก็จะเป็นสุสานวีรบุรุษนะครับ เดี๋ยวเข้าอันนี้ก่อนเนาะ โชคดีนะครับทุกคนมาวันเนี้ย ไม่มีใครเลยอ่ะมีผมคนเดียวอ่ะ <laughs> เอาอันนี้ก่อนแล้วกันครับผมหลุมหลบภัยครับผม เอานี้ก่อนนะ อ๋อ ขุดแค่นี้เองครับผม แล้วก็ไปตรงนี้ครับผม นี่แหละ นี่แหละ จุดไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้แหละมั้ง อุโมงค์สามชั้น เขาน้ำค้าง ไปเข้าอุโมงค์กันครับทุกคน ข้างในอย่างเย็นน่ะ เย็นเจี๊ยบเลยครับ ผนังเป็นหินนะ เป็นหินครับผม เป็นหินเหรอ เป็นดินนะครับทุกคน เป็นเหมือนดินแข็งๆอ่ะ ดินเหนียวอ่ะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ อยากจะอยากเก็บบรรยากาศให้ได้มากที่สุดเนาะ เขาบอกว่าให้เดินตามลูกศรทุกคน แต่ผมขึ้นมาแล้วอ่ะ <sighs> ไปครับผม อ๋อ ตรงนี้ออกตรงนี้ เดินครับ อ๋อ ถ้ามาตามลูกศรมันจะไม่เหนื่อยนะทุกคน มันจะได้ไม่ต้องขึ้นใน บันไดเหนื่อยครับ <coughs> ไม่เป็นไรทุกคนเราไม่รู้ ตรงนี้ก็ขึ้นไปข้างบนครับ ไปตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้ก่อนแล้วแหละ ขึ้นไปก่อน อือหือ ตัวโคตรใหญ่เลยทุกคน คางคก ตัวบักเอฟเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นห้องนอนนะ ที่ทำงานผู้นำครับผม เตียงนอน <coughs> ภายในหลุมก็จะมีทางออกอยู่นะครับทุกคน ไปต่อครับผม มีห้องเล็กห้องน้อยอ่ะ อันนี้ไปไหนอ่ะ อันนี้มืดครับผมเป็นทางตันนะ อันนี้เป็นทางตันครับ โอ้ยค้างคาว แล้วทั้งอุโมงค์มีผมคนเดียวอ่ะทุกคน ในอุโมงค์อ่ะมีผมอยู่คนเดียวอ่ะ ออกมาแล้วครับผม ขึ้นข้างบนเลยอ่ะ ไปต่อทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะเลี้ยวขวานะ ทำเวลาหน่อย เดี๋ยวคลิปยาวเกินไป ตัวโคตรใหญ่เลยครับ ดูดิครับ ดูมือผม เท่ามือผมเลยอ่ะ ไปต่อครับผม ห้องประชุมครับผมทีเนี้ย ตกใจทุกคน ตกใจเลย เมื่อกี้เดินเดินมาอย่างนี้ใช่ไหม เดินมาอย่างนี้เนาะ ฟึบ <laughs> เอาใหม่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  เดินมาอย่างนี้ <laughs> ตกใจเลย ไปทางนี้ก่อนครับผม ตรงนี้ก็เป็นทางออกครับผม สำรวจให้หมดทุกทางทุกคน คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ ผมว่าผมคงจะไม่ตัดนะ ลงกันยาวๆนี่แหละ ที่ตกใจไม่ใช่อะไรนะครับ ทั้งอุโมงค์มีแค่ผมคนเดียวไง มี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 ผมมาคนเดียวครับ นี่ทุกคน ฟุ๊บ <laughs> อย่างนี้ โห เก่งเหมือนกันนะครับ ขุดอุโมงค์อ่ะ อย่างเก่งอ่ะ อันนี้ขึ้นไปไหนอ่ะ ทางออกครับผม อ๋อ ข้างบนจะเป็น เหมือนเป็นแบบว่าเป็นบ้านเป็นอะไรนะครับทุกคน เป็นบ้านอยู่ข้างบนใช่ป่ะ แล้วเขาก็ขุดหลุมลงข้างล่างอ่ะ ขุดหลุมเป็น เป็นเส้นทางข้างล่างอ่ะทุกคน แต่ข้างบนก็จะเป็นบ้านครับ เหลือเหลืออีกเส้นหนึ่งครับผม เหลืออีกเส้นหนึ่ง ชึบ มีจุดฝึกยิงด้วยทุกคน จุดฝึกยิง แล้วยิงในอุโมงค์เนี่ยนะ เสียงอย่างดังอ่ะ ก็ต้องยิงในอุโมงค์ปะ <laughs> อันนี้เป็นทางออกครับผม อุ้ยไม่ใช่ห้อง ห้องเก็บเสบียงทุกคน ห้องเก็บเสบียง อืม ทำอาหารในในนี้เลยเนาะ ตรงนี้เป็นทางเดิมที่เราไปครับ ไปตรงนี้ต่อ หมดทางแล้วนะครับทุกคน สำรวจทุกเส้นทางในอุโมงค์แล้ว คือถ้าข้าศึกเข้ามาทางไหนก็คือ ก็คือสามารถหนีออกป่าได้ทุกทางครับผม หนีออกป่าได้ทุกทางนะ ไม่ว่าข้าศึกจะมาทางไหนครับ เอาเรื่องสุดๆ เนี่ยทุกคนถ้าเกิดมองผิวเผินอ่ะ ก็จะข้างบนก็จะเป็นประมาณว่าเป็นหมู่บ้านธรรมดานะครับ มีสนามกีฬา อย่างเงี้ยครับ แต่ข้างล่างนี้เป็นเครือข่ายอุโมงค์เลยอ่ะ ผมตกใจรูปปั้นนี่แหละ <laughs> รูปปั้นที่อยู่ในอุโมงค์อ่ะ โชคดีครับไม่ไม่มีใครมีผมคนเดียว ถ่ายได้สบายเลย อันนี้ก็ทางเข้าไปเมื่อกี้ครับ สามารถทะลุออกมาได้ทุก ทุกทางเลยอะทุกคนเนี่ย ครัวคอมมิวนิสต์ เตาใช้ถ่าน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อันนี้หมุนหมุนปะ หมุนได้ปะ หมุนได้อยู่นะครับทุกคน หมุนได้อยู่นะ หมุนได้อยู่ครับ นี่ หมุนได้อยู่ครับผม ไปดูหลุมระเบิดกันทุกคน หลุมระเบิด อ๋อหลุมนี้เหรอ นะครับมันเป็นหลุมอ่ะเป็นเป็นแอ่งครับ น่าจะทั่วแล้วนะครับทั่วอุโมงค์แล้วนะ ไปทุกคน ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม อาจจะไม่ละเอียดมากนะครับ เอาไว้ให้ทุกคนมาชมเองนะครับผม อุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างครับผมอยู่ทวี อยู่สุขทวีนะครับ อยู่สงขลานะ ยังไงก็มาชมกันได้นะครับผม ไปแล้วครับผมจุดหมายใหม่ครับผม